สบายดีเด้อทุกคน สบายดี จากนครหลวงเวียงจันทน์เนาะทุกคน มื้อนี้ตื่นเช้าเนาะ มื้อนี้ ตอนนี้ 10 โมง 50 ทุกคน กำลังจะออกไปกินแหนมเนืองเนาะ พอดีเอื้อยนี่มาจากอเมริกาทุกคน บ่เห็นลาวດົນ ລາວກະຮອດຕັ້ງແຕ່ວັນທີ 16 ພຸ້ນແຫຼະທຸกคน มื้อนี้เป็นวันທີ 18 เนาะ หาກະນອນຕື່ນເນາະ ນอนไปประมาณ 2 ชั่วโมง <laughs> ແລ້ວພໍດີລາວເຂົ້າມາໃນເມືອງເນາະ ກໍເລີຍນັດກັນກິນເຂົ້າທຸກຄົນ. ຕາເຈ້ ແບັງ ຕາເຈ້ຫາກະນອນຫວ່າງໜຶ່ງເນາະ ປຸກບໍ່ຕື່ນ. ແບັງໄປຖ່າຍເພງກັບໂທນີ້ ໄປຊ່ວຍວຽກ ເພາະວ່າແຈັກ ແຫ້ວ ໄອໂຊລົງໄປປາກເຊເນາະ ໄອ້ເທ່ລົງໄປ ກໍເລີຍບໍ່ມີຄົນໄປຊ່ວຍ ແບັງກໍເລີຍໄປຊ່ວຍໂທນີ້ເນາະ ຊ່ວຍຖ່າຍເພງ. ມື້ນີ້ກໍມີແຕ່ກົບຄົນດຽວເນາະ ຊິໄປຫາເອື້ອຍແອນີ້ ລາວໜ້າຈະຮອດແລ້ວເນາະ ເพາະວ່າມື້ນີ້ນັດກິນເຂົ້າທ່ຽງທຸກຄົນ ກິນแหนมเนืองเนาะทุกคน ຮ້ານນີ້ກໍບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອ ປົກກະຕິຈະກິນຢູ່ໂຊນບ້ານຕົວເອງເນາະທຸกคน อันนี้มากินใกล้ๆสตูเลย มื้อนี้นอนสตูเนาะทุกคน ເອື້ອຍນີ້ລາວວ່າຮອດແລ້ວເດ້ ຈະໄປກິນแหนมเนืองอยู่ห้วยหงส์เนาะทุกคน ไป เดี๋ยวขับรถก่อนเนาะ ตื่นมาก็ยังเบลอๆอยู่ทุกคน เอื้อยนี่ฮอดแล้วเนาะตอนนี้ ຮ້ານຈະຢູ່ທາງໜ້າເນາະທຸกคน ແຖວຕະຫຼາດຫ້ວຍຫົງເນາະ. ຮ້ານນີ້ກໍມີຫຼາຍສາຂາເດ້ ຮ້ານແໜມເນືອງນີ້. ຕື່ນມາກໍເບລີໆເນາະທຸกคน ເວົ້າແບບສະໝອງຍັງບໍ່ແລ່ນ. <laughs> ຢູ່ທາງໜ້ານີ້ເດ້. ອັນນີ້ຕະຫຼາດຫ້ວຍຫົງເນາະ ຈະຢູ່ໂຊນດົງໂດກພີ້ແຫຼະ. ຮ້ານຢູ່ທางหน้านี่นะ ใช่ปะ ນີ້ເນາະທຸกคน แหนมเนืองบัวสวรรค์ สาขาที่ 5 เนาะทุกคน ຮ້ານນີ້ເລີຍ. ເອົ້າ ລົດເອື້ອຍນີ້ຢູ່ໃສລະ? ລາວຈອດທາງຂ້າງ ຈອດທາງໜ້າກໍໄດ້. ເດ້ ອາກາດຮ້ອນເນາະ ຊອກຮ້ານທີ່ມັນມີແອກະ ຄັນแหนมเนืองນີ້ມີແຕ່ຮ້ານທີ່ບໍ່ມີແອເນາະທຸกคน ໄປ ຍັງເບລີໆຢູ່. ອັນນີ້ເປັນເບຣກຟາສຂອງກົບ. ເອື້ອຍນີ້ທີ່ຕົກໃຈແຫຼະ ເທື່ອລ່າສຸດນີ້ແມ່ນຜົມສີຟ້າເນາະ ບັດນີ້ຜົມສີປ່ຽນສີ. ນີ້ຮ້ານນີ້ເນາະທຸกคน.
สบายดีไหม ฮัลโหล สบายดี สบายดีอ้าย
แม่นั่งไปแอนนะ
ฮัลโหลเอ้ยอันนี้
Hello.
Good morning.
Good morning. มาคนเดียว
โดย คนเดียว มื้อวานนี่ว่าสิพากันนอนไว แต่ว่าคาเฮ็ดเพลง
มากับคุณจันทร์บางอย่าง
Oh my God, come this time so hot.
<laughs> อากาศร้อนเนาะ
มันร้อน
เฮาว่าเด้ ชุดก่อนนี่แม่นผมสีฟ้า ชุดนี้ผมสีบัว
สั่งตื่ม
โดย
Yes, order some more. They don't know what I ordered. I just ordered.
แหนมเนืองอยู่เมกาก็มีหวาเลย
Yeah. No, not like this. It's different.
เขาเจ้าเฮ็ดเป็นพัน คือทอด คือพันยอ
อ๋อ
Yeah.
เมกา
Make it like into a spring roll. And it's pink, not like this.
แต่ว่าฮ้านเวียดอยู่พุ้นก็บ่ได้เป็นจังซี่หวา เออ อันนี้มันต่างกัน
Yeah. That's why every time when I come, I always have to eat like พันแหนมเนือง You know, it's อันน่ะ
เด้ จ้ะ
มาคันบ่ได้กินแหนมเนืองก็บ่เมือล่ะ
It's true. Every time first stop is พันแหนมเนือง somewhere. If not the first stop.
ตอนแรกว่าสิไปกินข้าวปุ้นแจ่วขิงเนาะทุกคนเนาะ แต่มันอยู่ไกล เอ้ย นี่มันอยู่ดนอยู่ ถ้าพอดีถ้าแห้วก่อนเนาะ
อ่าฮะ
แห้วไอ้เท่ มื้อนี้
People to teach me how to เฮ็ด
<laughs> โอ้ แม่น ไปเฮียนเฮ็ดเลย
Yeah.
ไปเฮียนเฮ็ดเลย
อันแม่ อันแม่
โดย นี่จะมีอันนี้
Maybe I order one more of this. นี่พัน like it has like หมู ซี้นหมูสามชั้น
ไข่
บอกเขาเจ้าเอามาตื้ม เออ
Yeah.
ตัวนี้ก็แซ่บคือกัน
Never had it like that.
อยู่อเมริกาบ่มีบ่
No.
นี่มันต้องแจ่วนี่
And too.
โดย โอ้ย อันนี้ต้องมันป่นกันเลยใช่ไหม เผ็ด นี่ มันจะมีไข่ แล้วก็มียอ แล้วก็สลัด หอมบั่ว หั่น
ตั้งแนว ตั้งแนวง่าย
ครับ กินเพื่อ กินเพื่อเอ้ยมีนา เอ้ยโมนี่ กินเพื่อทุกคนเนาะ
ให้เราสั่งเอาแหนมเนือง
จำเนื้อบ่
เอิ้นเขา เอิ้นเรา
เอาฮ้านเวียดอยู่อเมริกาบ่มันบ่ได้มีจังซี่หวะเออนี่หรือว่ามันต่างกันเลย
No, no. Different. There is one place where เขาจะเฮ็ดพันป่า
อ๋
but it's เขาเอาป่าปลากดมาเฮ็ดแล้วเฮ็ดเอา
อ
หนังมันกรอบๆ
โดย
and you can get พันแนวนี้ but then other than that แหนมเนืองเขาบ่เฮ็ดมี
แหนมเนืองจะพันใส่อันนี้
อือ
แผ่นอันนี้
คันสิพัน right เขามี like ซี้นหมูซี้นไก่
อ๋อแล้วจ้ำแจ่วกะปิ
อ่าฮะอ่าฮะ แม่น
โอ้อันนี้ยอจีน
อือฮึ
หลายได้นี่ แต่เจ้ปลุกบ่ลุก <laughs> เพราะว่าแต่เจ้หากันรับไปวังหนึ่งเมื่อกี้ แบ่งค้าไปถ่ายเพลง
อืม
กับโทนี่ แล้วเฮาก็เลยได้มาคนเดียว ยอจีนพันยอจีนก็แซ่บนะ อืม
เดี๋ยวก็จะแซ่บ
เด้อ พันนี่แซ่บ สลัด เอ้ยอันนี้เมื่อยบ่ Still jet lag
อ่ะฮะ Yeah, I need a lot of coffee. <laughs> เมื่อวานนี้กิน coffee จอกหนึ่ง ยังบ่ไหว
ตอนแรกบอกว่าบ่หาปรับโมงนอนเด้ เพราะว่าพวกเราใช้ชีวิตเป็นโมงอยู่บน เออนี่มาก็พอดีเลย
You know แต่เอ้ยกินข้าวเปียกหัน I never finish my ข้าวเปียก noodle มีแต่ให้ไอ้แหลกกิน after, right?
ชุดนี้มาคนเดียวเนาะ เออนี่มาคนเดียว
This time มากินข้าวเปียก all by myself เบิด ถ้วยหนึ่ง
เบิดบ่ ไอสิพาเราไปกินหลายอย่างเนาะทุกคน ข้าวปุ้นแจ่วขิง แต่มื้อหน้าก่อน นี่แหนมเนือง ย่างบ่มีขาตั้งกล้อง
เดี๋ยวให้ผักหลายเนาะ
โดย ผักให้หลาย นี่มันต้องเฮ็ดจั่งซี้ ใส่ทิชชู่ ดีแต่ว่าช่วงนี้อากาศ บ่ได้ร้อนหลายนะเพราะว่า ฝนตกเดะ
มันฝนตกซื่อๆดอก
<laughs>
ให้มันเอา
เอามือจับ
ฝนบ่ตกก็จังเบิ่งแดด
แม่น
เมื่อวานนี้ฝนบ่ตกก็บ่จักสิอยู่ เอ้าอะ
เอ้ยนอนห้องแอร์เบิดคืน
เฮาอั่นพยายามซอกกินร้านแอร์บ่มี แหนมเนืองเนี่ย
อืม
อืม อืม แซ่บ
อือฮึ แบบอากาศร้อนแนวนี้กินพันมันจะพอ refresh
Refresh เฮายังเบลออยู่ยังเบลอนอนอยู่ สมองมันก็เลย <laughs> วันนี้ไอ้นี่สิไปไหน
ไปเลาะ
ไปเลาะ
ซื้อเครื่อง
ไปเลาะซื้อเครื่อง ตลาดเช้าแม่นบ่
ตลาดเช้า and then บ่ฮู้ anywhere else ก็เลาะซื้อเครื่องซื่อๆ What ผัก is this, Mom? ผักโลด โอ้
แซ่บ
This the one that they pack, they cook with the เมี่ยงเหลืองค่ะ
อันนี้เจียว
อยู่อเมริกาแพง
อืม
ผักเลิศ โอ้ผมก็ปลูกแล้ว ปลูกยาก ใบอันนี้หลายอยู่อันนี้ เลิศปลูกยาก
เอ้ยอันนี้แบ่งไป
เขาก็ขายแพง
เคลียร์ลง โอเค ยอดจืดก็มีตัวอยู่พุ่น
Yeah.
แต่แหนมเนืองอาจจะบ่มีเนาะ
No. And if it is, it's like มันบ่แซ่บเออมันหวานเขาเฮ็ดหวานหวาน
อ๋อ เจ้าเฝอก็คือว่าแซ่บเหรอ
โอ้เฝอแซ่บอยู่
ยอดจืดเหรอ
You
พอแล้วติ
want the spring roll? The other one. เจ้าพันให้
แล้วแต่
already. ยอดิบ
อ๋อยอข้าวอ่ะ
มีราคา
อืมเอาบ่
เลยเอา Spring roll
Spring roll เจ้าเอ้ย
ເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍມາກິນຈັກເທື່ອ.
Really?
ເອີ
It's actually good.
ແຕ່ຮ້ານນີ້ມັນດັງ ມັນມີຫຼາຍບ່ອນ ຫຼາຍສາຂາ. ແຫ້ວກໍສົ່ງມາ ໄປຫາເອື້ອຍອັນນີ້ລະບໍ່ ໄປຫາເອື້ອຍອັນນີ້ລະບໍ່.
You asked me ເອື້ອຍອັນນີ້ໄປທ່ຽວໃສ? ເອື້ອຍອັນນີ້ບໍ່ມີວາງແຜນຫຍັງ ມາຫຼິ້ນ ມາກິນ ມາເລາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າ
ມາເທື່ອ
ຈະໄປທ່ຽວໃສ.
ມາເທື່ອແລ້ວນີ້ມັນໂພດ ຟ້າວໂພດ.
ເທື່ອແລ້ວນີ້ 2 ທິດແລ້ວເນາະ. ເອີ ນີ້ນະ
2 ທິດ ແຕ່ວ່າ
ແລ້ວມັນໄປໄກເດ້.
ແມ່ນ last time ໄປໄກແລ້ວມັນກໍມີແຕ່ຟ້າວ ມີແຕ່ຟ້າວ.
ເວລາ
This time ເອື້ອຍຈະມາກິນ ມາພັກຜ່ອນ ໄປໃສກໍໄປ or you know.
ຕອນແລງພຸ້ນຕິ ເອື້ອຍອັນນີ້ຊິເຂົ້າໄປ
Go back home? Yeah. ໄປຂຶ້ນຍົນລາວ ນ້ອຍບໍ່ນ້ອຍ ເອີວ່າ ໂອ້ good thing ອ້າຍ Adrian ບໍ່ໄດ້ມານຳ. Imagine ລາວຂຶ້ນໄປຍົນນ້ອຍຫັ້ນ ເຕັມເບິດ.
ອໍ ຍົນຈາກກຸງເທບມານີ້ເນາະ.
ເອີ
ໂອເຄ
ນ້ອຍໆ.
ແມ່ກໍຍັງວ່າແລ້ວ ຈອດແຂງແຍ່ງຢູ່ເດີ່ນພຸ້ນລະແອ່ນເລີຍຊິ.
ຕ້ອງໄດ້ຂີ່ລົດບັສໄປ
ຕ້ອງໄດ້ຂີ່ລົດອອກໄປ.
ອໍ
ໄປສົ່ງຮອດຍົນ.
ເອື້ອຍນີ້ເປັນລົງຢູ່ໃສ? ທຣານຊິດ ໄທເປ
ໄທເປ ມາແບງກອກ ມາພີ້. But next time ຫັ້ນເອື້ອຍວ່າຊິລອງເອົາໄປ Singapore Airline.
ໂອ້ ມີຫວາ?
ອ່າຮະ ເພາະມັນໄປຈາກບ້ານເອື້ອຍໄປສິງກະໂປ ໄປຢູ່ຫັ້ນ ບັດຄ້າງຢູ່ຫັ້ນ 15 ຊົ່ວໂມງ.
ອໍ ພໍດີທ່ຽວເລີຍ.
ເອີ ໄປ ພໍດີໄປທ່ຽວ ແລ້ວກໍ
ຕ້ອງໄດ້ຂີ່ລົດອອກໄປ
next day ລະຂຶ້ນຍົນມາລາວເລີຍ.
ໂອ້ຍ ແມ່ຂ້ອຍແຮ່ງຫິວ
ແບບເອື້ອຍມີນາມາຄືກ່ອນເນາະ.
ໂອ້ຍ ຕາຍແລ້ວ.
ເອື້ອຍມີນາ ເອໂມລີມາຄືກ່ອນ.
ບໍ່ພາກະເປົາຕົກບໍ່ເນາະ ສະດຸດ.
Thank you.
ນັ່ງຢູ່ແລ້ວສະພາວະ ນັ່ງຖ້າ ຝົນຕົກຟ້າລົມ ອອກຍັງບໍ່ໄດ້ເທື່ອ ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ.
ວ່າ
ພາກັນນັ່ງຖ້າຢູ່ໃນຍົນນັ້ນນະ.
ມັນດີເລຊົ່ວໂມງໜຶ່ງເນາະ.
ຝົນມັນແຮງ thunderstorm.
ນີ້ຍໍຂ່າວມາແລ້ວ. ຢູ່ພຸ້ນກໍເປັນຈັ່ງຊີ້ຫວາ? ສະປຣິງໂຣລ.
น้ำ อยากน้ำหยัง
เປັบซี่บ่
มาเลือกเอาไป เอาเป็นขวด
ເລີຍໄປຊື້ໝາກຖົ່ວລຽນມາກິນແລ້ວ.
ແຊບໃຈບໍ່?
ແຊບ. I eat all by myself.
ເຮົາຄືເຫັນວ່າ
My brother said, "Oh, it's so stinky."
ບາງຄົນບໍ່ມັກກໍບໍ່ມັກນະ ບໍ່ເປັນ ແຕ່ສຳລັບເຮົານີ້ໂຄດແຊບ ຖົ່ວລຽນ.
Me too.
ໃສ່ຕູ້ເຢັນ ໃຫ້ມັນເຢັນໆ ແລ້ວກິນແຮງແຊບ. ເຈົ້າບໍ່ກິນ.
ຕູ້ເຢັນແມ່ຫັ້ນເໝັນຄັບ.
ໄຂ່ຢູ່ ເຢັນໄປ
ເໝັນຄັບເຮືອນຢູ່ເດ້.
ມັນມີອັນກະແລັມກະແຊບບໍ່? ເຂົ້າໜ້າທຸລຽນກະແຊບ.
ມີຄົນໄທ ແລ້ວໄປເຮັດເຄ້ກເປັນໝາກທຸລຽນ. So good.
ເຄ້ກທຸລຽນ. ເອີ ນີ້ເຄີຍກິນແລ້ວບໍ່?
What?
ເຄ້ກ. ເຮົາຍັງບໍ່ເຄີຍກິນ ເຄີຍກິນແຕ່ກະແລັມ.
ອໍ
ກະແລັມນີ້ກໍແບບໂຕແຊບ.
ກະແລັມທຸລຽນຫັ້ນ.
ໂດຍ.
ເອີ ເຄີຍໄດ້ກິນຢູ່ກະແລັມທຸລຽນ ແຕ່ວ່າເຄ້ກທຸລຽນຫັ້ນຍັງ.
ແມ່ນ ເຮົາກໍຍັງ.
ເຄ້ກເຄີຍກິນ ເພາະມີຄົນກໍຈະເຮັດ ມີຄົນໄທກໍຈະເຮັດຢູ່ອາເມລິກາ ແຊບ ແລ້ວຂາຍແພງເດ້.
ກະແລັມນັ້ນມັນກໍບໍ່
How much?
45 ດອນ.
45 ດອນ.
ເຄ້ກນ້ອຍໆໜຶ່ງ. See each other again, and that's when I come out here.
ບາຍບາຍ ຂອບໃຈແອນີ້ ບາຍບາຍ.
Bye.
ດຽວໄປນອນ
See you again.
ດຽວໄປນອນຕໍ່ກ່ອນ. ອັນນີ້ໄດ້ກັບອີກເດ້. ຂອบໃຈຫຼາຍໆ ແອນີ້.
Okay. Bye, go.
ໂດຍ.
See you later.
ປະມານອີກ ໂດຍ ໂອເຄ ອີກ 2 ຊົ່ວໂມງ. ຈະຂໍໄປພັກຜ່ອນກ່ອນນະທຸກຄົນ ຕາຊິຫຼັບແລ້ວຕອນນີ້. ກິນອີ່ມເນາະ ເພາະວ່ານອນໄປ 2 ຊົ່ວໂມງເນາະ. ອັນນີ້ພໍດີເອົາໄປໃຫ້ຕາແຈ. ບໍ່ເຫັນແອນີ້ດົນເນາະ ເພາະວ່າປົກກະຕິສ່ວນຫຼາຍເຫັນກັນຢູ່ແຕ່ຕິກຕັອກ. <laughs> ອາກາດຮ້ອນແຮງທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າຍັງໄຄແດ່ເນາະ ຊ່ວງນີ້ມັນຝົນຕົກຫັ້ນນະ ຝົນຕົກ ມື້ວານນີ້ຝົນຕົກເນາະທຸກຄົນ ອາກາດກະບໍ່ຮ້ອນຫຼາຍ.
ຊ່วงนี้ก็ใกล้จะเข้าฤดูฝนนะทุกคน ถ้าฤดูฝนก็โอเคเลย มันจะดีกว่านี้เนาะ อันนี้แบบฮ้อนแบบเอ้าเนาะ กินอิ่มแล้วก็สิหลับเนาะทุกคน ตาแบบบ่ไหวแล้วเนาะ เดี๋ยวขอเวลาไปนอนพักผ่อนก่อนเนาะทุกคน ตอนนี้ 11 โมง 45 ทุกคน ตาแบบอยากหลับแฮงเนาะ กินอิ่ม ถือว่าแซ่บเนาะทุกคน แหนมเนือง ผู้ใดที่มาเที่ยวลาว คนไทยหรือว่าคนลาวอยู่ต่างประเทศเนาะ มาเที่ยวลาวก็ต้องมาลองกินทุกคน มันเป็นอาหารเวียดแหละ แหนมเนือง แต่คนลาวก็มักกิน นิยมกิน ก็คือเอื้อยแอนนี่ว่าแหละ อยู่อเมริกามันก็มี แต่มันบ่แซ่บหั้นนะ อยู่ลาวมันจะแซ่บกว่า แซ่บแบบมันจะบ่หวานเกินไป มันพันกิน มันกับผักพอดี คัก แซ่บเนาะทุกคน เอ้า เจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคน บ่ไหวละ ขอเวลาไปนอนพักก่อนเนาะทุกคน บาย